ครับกำลังเสพแต่ความร่ำรวยฟุ้งเฟ้อและต้องการชื่อเสียงเพื่อไต่เต้าไปสู่ความมุ่งหมายของแต่ละคนโดยขาดสำนึกนั่นเอง ดารานักร้องรุ่นใหม่มาในแนวทางเดียวกัน คือ เราออกไหมครับ คืออะไรครับ คือเย่อหยิ่งฮะเย่อหยิ่งมันไม่สนใจใครเย่อหยิ่งพระอาจารย์อาจจะทำหน้าได้ไม่ค่อยเนียนมั้ง
ตอนนี้พระอาจารย์ใบ้คำอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมเห็นเราเล่นเกมใบ้คำกันอยู่ครับ อะไรประมาณนี้แตงโมแตงโมอะไรของเราวันนั้น ไร้ศักดิ์ศรี เท้าไม่ติดดินและมองไม่เห็นหัวแฟนคลับที่คอยอุ้มชูวันนี้จะเข้าเราโดยตรงนะบางรายก็ไม่เว้นแม้แต่การทำหน้าที่ของสื่อมวลชนสายบันเทิงขาดสำนึกความเป็นคนของประชาชน หรือบางรายยิ่งเลวร้ายใหญ่เพราะกอบโกยอย่างเดียวแล้วมาอ้างว่าเป็นขวัญใจมหาชน ผิดกับยอดรักสลักใจยามมีชื่อเสียงก็เท้าติดดินไม่เคยลืมตัวมองเห็นแฟนเพลงคือพระเจ้า การเข้าถึงจิตใจของชาวบ้านทำให้เขาเป็นที่รักใคร่ของใครต่อใครมากมาย แม้ตายไปแล้วคนก็ยังกล่าวถึงความดีและผลงานที่เคยสร้างสมไว้ให้เป็นความสุขของประชาชน ก็เพียงแต่อยากฝากไว้ถึงคนวงการบันเทิงยุคใหม่ว่าศิลปินทุกแขนงคือคนของประชาชน ยิ่งสำนึกถึงประชาชนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เราเข้าไปครองหัวใจของแฟนๆมากเท่านั้น เราจะอยู่วงการนี้อย่างไร้ค่าหรือจะสะสมศรัทธาให้เป็นที่กล่าวถึง ก็ลองไปคิดดูนะครับแจ๋วริมจอ เนี่ยถ้าการวางตัวพระอาจารย์ว่า ตรงนี้สำคัญครับคือบางครั้งเนี่ยเราก็อยากจะเป็นตัวของตัวเองนะซึ่งเราก็เป็นอยู่ แต่บางทีถ้าเราอยู่ในแวดวงบันเทิงหรืออะไรก็แล้วแต่พระอาจารย์เขาแซวครับเด็กๆมาพระดาราเวลาเด็กมาถ่ายรูปกับพระอาจารย์ ซึ่งชอบคำนี้นะครับมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้แต่ว่าเรารู้สึกว่าอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเดี๋ยวอย่างนี้จะมีปากกาขีดเพราะว่าพระอาจารย์เซ็นเยอะ คือตอนเด็กพระอาจารย์เป็นปมด้อยไงครับไปเที่ยวกับพี่สาวแล้วอยากถ่ายรูปมากแล้วเขาก็ไม่ให้ถ่ายภาษาอีสานพูดหน่อยไปอยู่ข้างหลังเด้อเอื้อยติดท้ายก็มูทำนองเนี้ย ก็เลยเก็บกดว่าโตขึ้นไปมีโอกาสถ่ายรูปจะถ่ายรูปให้ได้ นั่นหมายความว่าทุกวันนี้ใครยกกล้องมาปั๊บโทรศัพท์จะกล้องเยอะกล้องดิจิตอลอะไรนะ
ดิจิตอล
ดิจิตอลไม่น่ารักดิจิมอนจะน่ารักกว่า คนดิจิมอนจะน่ารักกว่า เอาเลยถ่ายเต็มที่อุ้ยพระอาจารย์เป็นกันเองจังเลยคือไม่ใช่หรอกครับคืออยากถ่ายรูป คือตอนเด็กๆกดดันเก็บกดไม่ค่อยได้ถ่ายรูปทุกวันนี้เอาถ่ายเลยอยากถ่ายเท่าไหร่ก็ถ่าย ตอนทำงานด้านนี้ใหม่ๆยังไม่มีชื่อเสียงอะไรเลยฮะตอนนี้มีเริ่มมีนิดหน่อย เริ่มมีบ้างใช่ไหมฮะ ก็
บอยแบนด์
เซ็นให้เด็กๆรีบขอนะเดี๋ยวอนาคตพระอาจารย์มีชื่อเสียงจะขอลำบากนะขู่เด็กเอาไว้ซึ่งเด็กก็ไม่ได้อยากขอฮะแต่เรามอบกันเอง คือเราจะมีอาจารย์ใหญ่ชื่อปู่ถาคล้ายๆครูใหญ่ไม่ใช่อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่น่าจะฝาศพแล้วครูใหญ่ครูใหญ่ เขาจะให้กำลังใจเราด้วยการให้เด็กมาให้เรามาขอลายเซ็นเรา เราจะรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เซ็นลายเซ็นให้เด็กเราไม่คิดว่าอีก10 ปีข้างหน้าต่อมาพระอาจารย์ทำงานมา10 ปีครับ8 ปีเนี่ยก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรก็ไปตามโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้2 ปีกว่าๆที่ผ่านมาครับที่เริ่มออกสื่อ เขาขอลายเซ็นเราจริงๆบางที่อุ้ยพอแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์จะไปบ้าน AF ต่อนะเดี๋ยวต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวยังไงก็น่าจะทัน เพราะว่าก็มีเวลาอยู่เรารู้ก็เซ็นให้เขาเพราะเราเป็นความสุขอย่างหนึ่งถ่ายรูปเอาเลยจะเอาท่าสิ้นคิดจะ อะไรก็แล้วแต่หรือจะชี้หักในหรือจะ อะไรก็เอาว่ากันไป อุ้ยถ่ายไปฝากคุณแม่คุณแม่ชอบมากเลยครับเอาคุณพ่อชอบมากลูกชอบมากเลยครับ มันเป็นเกียรตินะฮะที่ได้ถ่ายรูปกับเขามันเป็นเกียรติที่ได้เซ็นให้เขา อย่าเบื่อเวลาแฟนคลับอ๋อมีท่าสิ้นคิดเวลาแฟนคลับมาอนาคตข้างหน้านะมาขอถ่ายรูปกันเรามาขอลายเซ็นเราพระอาจารย์จะเขียนอวยพรช้าๆครับซึ่งเขาไม่ได้อยากให้ช้าหรอกแต่ต้องการให้ช้าเพราะว่าแถวมันจะยาวขึ้นครับเวลาเราเซ็นกันแล้วนะครับ เคยดูรายการพระอาจารย์ไหมครับไม่เคยดูทำไมไม่ดูบ้างล่ะครับเขาไม่ได้อยากคุยกับเราฮะแต่ชวนเขาคุยเป็นไงบ้างลูกโอ้ชอบวิชาเลยลูกก็ถามเข้าไปครับแถวก็ยาวมากประมาณ500 เมตร เพราะว่าเราชวนคุยนานมากครับ ก็เซ็นกันไปมันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง อย่าเบื่อที่จะได้ทำสิ่งเหล่านั้นเหมือนที่คุณแจ๋วริมจอเขาบอก แฟนเพลงแฟนคลับเป็นคนที่อุ้มชูเราทำให้เราได้มีวันนี้ต้องเราโหวตด้วยยิ่งอะไรด้วยต่อไปเมื่อถึงจุดที่เราประสบความสำเร็จแล้วในอนาคตข้างหน้าซึ่งตอนนี้เราก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง การเป็นแบบอย่างที่ดีฮะเมื่อเรามีไอดอลแล้วต่อไปเราก็จะเป็นไอดอลให้คนอื่นนะพระอาจารย์เป็นกระแสนะตอนนี้น้องสามเณรจะชอบพระอาจารย์ค่อนข้างมาก ถึงวันโกนเมื่อไหร่เนี่ยจะไว้ทรงผมเดียวกับพระอาจารย์ตลอดเลยนะครับ อ๋อเขาไว้ทรงนั้นอยู่แล้วครับ
ก็มีอยู่ทรงเดียวครับท่านอาจารย์ครับ
เขาไว้ทรงนี้อยู่แล้วฮะอ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับ
ก็สำคัญคือตรงนี้ครับที่เราจะรักษาเอาไว้เอาแล้วเวลาเหนื่อยๆทำงานคิดยังไง โจทย์เมื่อกี้ที่พระอาจารย์พูดนะครับโจทย์ยากทหารก็ยากเด็กที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายก็ยากใช่ไหมครับ แต่เจอโจทย์ยากสุดคือที่ไหนรู้ไหมครับหลวงพ่อเจ้าว่าไปฉันเพลที่เรือนจำสนิทกับพัสดีมาก เดี๋ยวหลวงพ่อจะส่งพระมาเทศในเรือนจำนะท่านพัสดีสมปองรู้เลยเสียงแบบนี้งานเข้า รู้และงานเข้าสมปองไปเทศในเรือนจำเลยนะลูกทำไมหลวงพ่อไม่ไปเองนะครับอยากมีวัดอยู่ไหมครับหลวงพ่อครับ คือบอกผมที่ดีก็ได้ครับผมไปอยู่แล้วล่ะครับเป็นนักเทศที่เราเนี่ยก็ไปคือเราเอาอดีตมาไว้ในอนาคตลูก ฆ่าคนตายค้ายาเสพติดไม่ตั้งใจฟังพระไม่ให้เกียรติเราแน่ๆ ก็เลยคิด ตอนแรกก็ไปรูปเดียวครับหลังๆมีทีมงาน9รูปวันนี้มา9รูปเลยนะครับไม่ธรรมดาเห็นว่ามาบ้าน AF ก็เลยมา9รูปเลยเป็นมงคล AF6 ของเรา ก็เอารถตู้มารับครับบางวันรถตู้เสียเอารถปิกอัพมารับโอ้รถปิกอัพในกรุงเทพลูกแดดร้อนเปรี้ยงๆหัวเลี่ยมแม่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  บางวันรถตู้รถปิกอัพเสียเอารถเรือนจำมารับครับ นึกภาพรถเรือนจำออกไหมลูกมีกระจกมีกรงเหล็กเห็นสีรถก็หมดอนาคตแล้ว อย่าว่าแต่พวกเราขาดธรรมะทีมงานบางทีก็ขาดสไตร์พระอาจารย์ครับประท้วงแต่สมปองครับผมไม่ไปนะครับขึ้นรถเรือนจำทำไมครับผมไม่อยากเสียอนาคตครับไม่ได้ครับโยมใส่บาตรให้เราจนโตเราต้องตอบแทนข้าวญาติโยมนะครับก็ปลอบใจท่านท่านก็ใจชื้นขึ้นพอพระท่านใจชื้นขึ้นพระอาจารย์ก็รีบไปนั่งหน้า คือแบบว่าระดับผู้บริหารเขาจะนั่งหน้ากันครับเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว กะเซอร์ไพรส์หลวงพ่อเจ้าวาดพอเปิดประตูวัดหลวงพ่อเจ้าวาดเซอร์ไพรส์ก่อนเราเลยขอบคุณผู้บริหารกว่าที่รักเราเหลือเกิน พาทีมงาน9รูปเดินอ้อมไปนั่งข้างหลังกำลังจะเอื้อมมือปิดประตูรถเรือนจำเจ้าหน้าที่ปิดประตูปั้งล็อกแก๊กจะล็อกทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจเจ้าหน้าที่เลย เหมือนเป็นสัญชาตญาณเกิดขึ้นคันนี้กูต้องล็อกไว้ก่อน รถจะติดสัญญาณไฟแดงลูกเอ้ยแม่มากับเด็กอนุบาลซึ่งเด็กอนุบาลเป็นศัตรูกับพระอยู่แล้วเราก็รู้กัน พวกนี้นรกสร้างสรรค์สวรรค์จัดจำหน่าย สะกิดแม่แม่แม่ดูสิพระติดคุก ดูสิเนี่ยพอไปถึงเรือนจำไม่เคยเข้าใช่ไหมลูกเข้าทุกเดือนพระอาจารย์ไปเทศนะครับไม่ได้ไปอยู่นะครับ ให้คนมาลูบดูตัวเราลูกเอาย่ามออกโทรศัพท์ออกเงินบาทเดียวไม่เอาเข้าโอ้เล่นตัวมากเลยเข้าประตูแรกกำลังจะเข้าประตูที่สองอย่าเพิ่งกับท่านทำอย่างกับเราอยากเข้ามากนี่ไม่นิมนต์เราก็ไม่มานะเนี่ย พอไปถึงข้างในไม่รู้จะทักยังไงครับในเรือนจำจะทักว่านักโทษทั้งหลายเอ๊ะปรึกษาเลยผู้คุมอาตมาทักว่านักโทษทั้งหลายได้ไหม เขาบอกได้ครับแต่ผมเกรงว่าท่านจะไม่ได้ออกจากเรือนจำ เดี๋ยวท่านอาจได้อยู่ประจำครับอาตมาขออยู่เป็นครั้งคราวแล้วกันนะโยม ขอเป็นครั้งคราวแล้วกันล้อเล่นครับพระอาจารย์เห็นพระอาจารย์อารมณ์ดีออกทีวีตัวจริงอารมณ์ดีจริงหรือเปล่าอารมณ์ดีเนาะ ไอ้น้องพระอาจารย์เรียกไอ้น้องเลยในเรือนจำเรียกไอ้น้องเขาจะสนิทกันเอ๊ะอำพระหรือเปล่าคนหนึ่งนั่งดายหญ้าอยู่แก๊บแก๊บแก๊บอยู่นักโทษวิเคราะห์ด้วยสมองต้องเป็นนักโทษชั้นดีไม่งั้นจะออกมาข้างนอกทำไมก็เลยถามเขาไอ้น้องถามที่เขาติวมา ติดคุกคดีอะไรเราออกคดีฆ่าคนเขาหลวงพี่เอาแล้วไปฆ่าเขาทำไมเลยน้องเขาทำผิดอะไรล่ะไอ้น้องอ๋อมันเรียกผมว่าไอ้น้องครับ เราเลยต้องรีบพูด นี่เพื่อนเขาฮาไปหลายช็อตแล้วนะลูก รู้สึกเราจะงงๆตลอดเลย เหมือนยังแกยังซ้อมเพลงอยู่เลย รู้สึกจะเป็นเพลงฝรั่งฝรั่งด้วยรู้สึกจะยากเลย เทศไปเทศมา8 เดือนผ่านไปสนิทกันเลยครับวันนั้นจะเดินออกจากเรือนจำดึงจีวรเลยหลวงพ่อครับขอที่อยู่เลยครับเอาโยมก็อยู่แดน5แล้วไงไม่ใช่ครับหมายถึงที่อยู่หลวงพ่อก็เลยเล่นกับเขาหน่อยเอาแล้วอาตมาให้โยมแล้วอาตมาจะไปอยู่ที่ไหน ตลกแล้วครับหลวงพ่อตลกแล้วครับ1319วัดไส้ทองบางซื่อกรุงเทพให้ไปเลยครับเขียนจดหมายมาจริงๆครับนมัสการพระมหาสมปองด้วยความเคารพอย่างสูงกับผมนชจุดจุดจุดประทับใจพระอาจารย์สมปองเทศมากเลยครับอยากจะให้มาอยู่ด้วยกัน แหมรู้สึกจะโชว์ฟอร์มดีเกินไปแล้ว ฉะนั้นแล้วพอเรามีความสุขลูกไปเรือนจำก็มีความสุขไปกับอนุบาลก็มีความสุขคนแก่คนเฒ่าก็มีความสุขไปที่ไหนเราก็มีความสุขหมดฉะนั้น ความสุขของเรามันไม่ใช่ความสุขของเราอย่างเดียวลูกการที่เรามีความสุขคนอื่นมีความสุขไหม วันที่ลูกประสบความสำเร็จ คุณพ่อคุณแม่เหมือนรับปริญญาครับไหนใครรับปริญญาแล้วยกมือขึ้นเมื่อกี้ได้ดูประวัติอยู่หลายคนเลยคุณพ่อคุณแม่ปลื้มใจมีความสุขคุณครูรับปริญญาแล้วใช่ไหมก็มีความรู้นะคุณครูที่นี่เลยเนาะก็มีการศึกษาเหมือนกันนะ ใช้ได้ใช้ได้ พ่อแม่ก็มารับพ่อแม่มาญาติพี่น้องมาเพื่อนสนิทมิตรสหายความสำเร็จความสุขของคนหนึ่งคนสร้างความสุขให้คนอีกมากมาย ยิ่งพวกเราได้ร้องเพลงได้ทำอะไรให้คนมีความสุขพระอาจารย์ว่ามันเป็นอะไรที่ได้บุญนะครับในทางพุทธศาสนา